สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของโอปปาติกะในมิติอีกโลกหนึ่ง ซึ่งคุณละอองมีเศษได้จดบันทึกเอาไว้ โดยท่านอาจารย์อุไรวรรณอมาตยกุล ท่านได้เล่าเรื่องราวประหลาดที่ท่านได้ประสบพบเจอด้วยตัวของท่านเอง เมื่อปีพ.ศ. 2532 ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา เรื่องราวที่ท่านได้เล่า มีข้อความดังต่อไปนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2485 ฤดูฝนช่วงหนึ่ง ฝนตกหนักทั้งกลางวันและกลางคืน ตกติดต่อกันหลายวัน เป็นเหตุให้ภาคกลางเกิดน้ำท่วมมากในหลายจังหวัด โดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานคร น้ำท่วมทั่วไปตอนแรกๆ ฝูงกุ้งปลาก็ออกมาเพ่นพ่านให้เห็นมากมาย คนที่เห็นก็ออกมาจับกันโกลาหล พอน้ำท่วมมากขึ้นและท่วมอยู่นานเป็นเดือน ประชาชนไปไหนมาไหนก็ต้องนั่งเรือพาย แจวไปตามแนวถนนที่จมอยู่ใต้น้ำแทนการนั่งรถ ช่วงเวลานั้นตัวท่านอาจารย์เองยังเป็นเด็กเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมที่โรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัยพระนคร บรรดาเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นได้มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงสายหยุดจำชื่อสกุลไม่ได้ เดิมเธออยู่กับสองคนกับยายที่หมู่บ้านเขาพระงาม จังหวัดลพบุรี เป็นเด็กที่อัธยาศัยดี อายุอ่อนกว่าอาจารย์2 ปี เรียกอาจารย์ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนที่รักกันมาว่า พี่เชื้อ ระหว่างที่เรียนอยู่โรงเรียนสวนสุนันทานี้ สายหยุดเคยบอกกับเพื่อนถึง2 ครั้งว่าจะต้องขอลาพี่และเลิกเรียนหนังสือกลับไปดูแลปฏิบัติยายที่ลพบุรี เพราะในตาของยายใกล้จะมองอะไรไม่เห็นลงทุกทีแล้ว ถ้ายายตาบอดก็ไม่มีคนดูแล และจะไม่มีคนส่งเสียให้เธอเรียนหนังสืออีกด้วย อาจารย์ก็มีความรักและสงสารเพื่อนนักเรียนคนนี้มาก จึงออกปากจะช่วยเหลือทางการเงิน ให้เรียนให้จบมัธยมที่3 เพื่อออกไปทำงานที่อำเภอใกล้บ้านที่ลพบุรี มีรายได้สำหรับตนเองและเลี้ยงดูยายต่อไป ขณะยังเรียนอยู่นี้ หากยายตามองไม่เห็น ก็ให้ไปขอคนที่พอช่วยได้ ช่วยดูแลปฏิบัติยายแทนไปพลางก่อน เด็กหญิงสายหยุดก็ดูจะพอใจในความช่วยเหลือและคำแนะนำของอาจารย์ ขณะรอจังหวะกลับไปบ้านที่ลพบุรี เพื่อปรึกษาหารือกับยาย ก็เกิดน้ำท่วมกรุงเทพดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ทางการจึงสั่งปิดโรงเรียนไม่มีกำหนด และรอให้ฟังประกาศเปิดเรียนทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไป เด็กหญิงสายหยุดจึงได้โอกาสตอนโรงเรียนหยุดน้ำท่วม กลับไปหายายที่ลพบุรี เข้าใจว่าคงได้ปรึกษาหารือกับยาย และตกลงใจจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนักเรียน ผู้ที่มีฐานะดีและมีเมตตาสูง เมื่อน้ำท่วมโรงเรียนหยุด อาจารย์ก็อยู่บ้านที่สังฮี ตอนนั้นยังไม่ได้สร้างสะพานกรุงธน ตัวเรือนเหมือนตั้งอยู่ในน้ำ นั่งอยู่บนบ้าน เห็นคนนั่งเรือไปเรือมา ตามแนวถนน ผ่านหน้าบ้านอยู่เสมอ วันหนึ่ง เวลากลางวัน เด็กหญิงเชื้ออมาตยกุล นั่งอยู่ที่หัวบันไดนอกชานบ้าน ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกว่า พี่เชื้อพี่เชื้อ ดังก้องอยู่ที่หู เป็นเสียงเรียกของเด็กหญิงสายหยุด ได้ยินถนัดชัดเจน จำเสียงได้แน่นอน เป็นเสียงดังแบบตะโกน ก็เหลียวหาตามเสียงผู้เรียก พอมองไปทางหน้าบ้าน ก็เห็นหญิงในเรือสองคน คนหนึ่งอายุมาก นั่งอยู่ที่หัวเรือ อีกคนหนึ่งเป็นคนพายเรือ แต่งเครื่องแบบนักเรียน คนที่แต่งตัวนักเรียนนี้ อาจารย์จำได้แม่นยำว่าเป็นเด็กหญิงสายหยุดนั่นเอง ขณะนั้นอาจารย์มีความแปลกใจสงสัยว่าทำไมสายหยุดจึงพายเรือไปเฉยๆ ทำไมสายหยุดไม่แสดงความยินดี ส่งเสียงชี้มือชี้ไม้ ทักทายให้สมกับที่เธอตะโกนเรียกด้วยเสียงอันดัง กระทั่งเธอพายเรือลับไป อาจารย์ก็ได้แต่คิดถึงเพื่อนเงียบๆคนเดียว ต่อมาเมื่อโรงเรียนเปิด หลังจากปิดเพราะน้ำท่วม อาจารย์ก็ได้พบปะนักเรียนร่วมชั้น เพื่อนนักเรียนที่ชื่อเด็กหญิงรัศมี จำชื่อสกุลไม่ได้ มาบอกข่าวที่น่าตกใจว่าสายหยุดตายเสียแล้วที่บ้านนอก ขณะที่หยุดน้ำท่วม อาจารย์ค้านว่าข่าวนี้จะจริงได้อย่างไร เพราะในระหว่างที่โรงเรียนปิด ยังเห็นสายหยุดแต่งตัวนักเรียน พายเรือมากับคนแก่ ผ่านหน้าบ้านเห็นอยู่ชัดเจน รัศมียืนยันว่าสายหยุดกับยายของเธอ ถูกโจรปล้นบ้าน โจรขู่บอกให้บอกที่เก็บทรัพย์ สายหยุดกับยายก็บอกว่าไม่มี บอกไม่มีไม่มี โจรก็ไม่เชื่อ จึงได้ฆ่าตายทั้งยายทั้งหลาน เข้าใจว่าก่อนเวลาจะมาปรากฏตัวเล็กน้อย อาจารย์ฟังแล้วก็แสนสลดใจ สงสารเพื่อนเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งได้ข้อสงสัยไว้คิดเป็นการบ้านว่า เมื่อสายหยุด เพื่อนที่น่าสงสาร ตายไปก่อนแล้วจริงๆ ก็สายหยุดไหนเล่าที่ส่งเสียงตะโกนเรียกพี่เชื้อพี่เชื้อ ปรากฏตัวพายเรือให้เห็นที่หน้าบ้าน ความสงสัยของอาจารย์อุไรวรรณอมาตยกุล เพิ่งมาได้รับการคลี่คลาย เมื่อท่านได้ศึกษาหาความรู้ทางพระพุทธศาสนา โดยศึกษาอภิปรัชญา คือพระอภิธรรมนี่เอง พระอภิธรรมให้ความคิดความเข้าใจได้ว่า สายหยุดเมื่อมีชีวิต จิตรักใคร่ผูกพันอยู่กับเพื่อน ผู้มีความรัก มีความเมตตาปราณีต่อเธอ ถึงแก่จะให้ความช่วยเหลือที่สำคัญแก่เธอ เมื่อเธอละร่างมนุษย์ ขณะจิตผูกพันเกิดเป็นโอปปาติกะในอีกภพหนึ่งหรือในอีกมิติหนึ่งจึงได้มาปรากฏให้เห็นในขณะที่มีจิตผูกพันกันอย่างแรงกล้า เรื่องของการปรากฏตัวของโอปปาติกะนี้ ท่านอาจารย์อุไรวรรณอมาตยกุล ปัจจุบันนี้ท่านได้เกษียณอายุราชการแล้ว สนใจศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจ ท่านยืนยันว่าท่านได้ประสบการณ์มาจริงๆมิได้มีบิดเบือนจากความจริงแต่ประการใด เมื่อคิดทบทวนเรื่องการปรากฏตัวของเด็กหญิงสายหยุดทุกแห่งทุกมุมแล้ว อาจารย์ก็สรุปได้ว่าเด็กหญิงสายหยุดมีจิตรักใคร่ผูกพันกับเพื่อนคนนี้ ก็คืออาจารย์ผู้เล่าอย่างลึกซึ้ง เมื่อถูกโจรฆ่าตาย เกิดเป็นโอปปาติกะในทันที ก็ได้วิ่งมาหาเพื่อนในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น เพราะมีจิตผูกพันแรงกล้าอยู่ คุณละอองมีเศรษฐี ผู้ที่บันทึกเรื่องนี้ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเล็กน้อยว่าภพหรือภูมิของโอปปาติกะนั้นอยู่ในมิติอีกมิติหนึ่ง เป็นภพภูมิ หรือมิติไม่กินที่อาจจะแทรกซ้อนอยู่ทั่วไปกับมิติของโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นวัตถุกินที่อย่างภพหรือมิติมนุษย์ ในโอปปาติกะในภพหรือมิติของเขา เขาอาจจะมาปรากฏให้เห็นในรูปของคนที่รู้จักกันได้ เช่นปรากฏให้เห็นรูปเดิมที่เคยรู้จักอย่างที่เด็กหญิงสายหยุด ปรากฏเป็นรูปสายหยุดคนเดิม แต่งกายนักเรียนเพื่อให้เพื่อนที่รักกันจำได้ โอปปาติกะที่อยู่ในภพหรือมิติไม่กินที่ได้แทรกซ้อนอยู่ในมิติมนุษย์นั้น เคยมีปรากฏแล้วว่าคนที่ถ่ายรูปแล้วได้ภาพออกมาติด เอาภาพโอปปาติกะติดมาด้วย เป็นภาพอยู่ติดกับร่างกายของมนุษย์ในภาพนั้น แต่คนไม่เห็นไม่รู้สึก ไม่สามารถสัมผัสกับโอปปาติกะที่ร่วมถ่ายภาพติดกับตัวนั้นได้เลย เมื่อคิดทบทวนเรื่องการปรากฏตัวของเด็กหญิงสายหยุดทุกแง่ทุกมุมแล้ว อาจารย์อุไรวรรณก็มีความเชื่อถือ สรุปได้ว่าเด็กหญิงสายหยุดนี้อาจจะมีจิตรักใคร่ผูกพันกับเพื่อน ก็คืออาจารย์อย่างลึกซึ้ง เมื่อถูกโจรฆ่าตายเกิดเป็นโอปปาติกะในทันที ก็รีบมาหาเพื่อนที่กรุงเทพในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น เพราะมีจิตผูกพันอย่างแรงกล้า เพื่อให้เพื่อนรู้ตัวจึงทำเสียงตะโกนเรียกให้ได้ยินเฉพาะตัว จะเข้ามาปรากฏภายในบ้าน ก็คงจะเกรงโอปปาติกะประจำบ้าน โบราณเรียกผีเหย้าผีเรือน จึงได้เลยลับไป เรื่องราวของการปรากฏตัวของโอปปาติกะ ที่อาจารย์อุไรวรรณท่านได้นำมาเล่าในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเมื่อปี 2532 เรื่องราวของความลี้ลับพิศวงยังไม่จบเพียงแค่นี้ ฝากกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ